มาแล้วครับขบวน 517 นะ ก็กำลังจะผ่านตรงผมถ่ายนี่ 5:30นะ มาก่อน 417 นะครับ 417 น่าจะ เพิ่งเข้าบัวใหญ่นะ มาถ่ายตรงนี้ทีไรก็นี่ฮะ มานอนเฝ้านะไอเราก็ห่วงรถจะถูกรถไฟชนนะครับ ไปแล้วครับขบวน 517 นะฮะ แต่น้องก็ รู้นะฮะไม่วิ่งตัดหน้านะคือจะหลบนะ <laughs>